มาที่ต่อไปเลยนะคะแม่โจ๊กก็คือว่าพี่แอนทองประสมนะคะ ประกาศชัดนะคะ ไม่คิดจะแต่งงานเรื่องนี้ดังมาก
อุ้ย ทำไมล่ะเพราะว่า
นั่นน่ะสิผู้หญิงมีแต่คนอยากจะแต่งงานน่ะ
เขาคบกับพี่เอนานมาก
นานมากใช่ค่ะ
นานจนแบบว่ารู้สึกเลยว่าพี่เอเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวพี่แอนไปแล้วนะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะพี่
คือไปไหนมาไหนด้วยกันทำงานด้วยกันแล้วก็แบบว่าเขามุ้งมิ้งอ่ะ
ใช่ออกกำลังกายด้วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
แล้วเขาเป็นอะไรที่ กินอยู่ง่ายคุณเอก็กินอยู่ง่ายนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคู่เนี้ยเขาคลิกกันลงตัวอ่ะเรื่องมีเบบีอะคงไม่มีแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ อืม ใช
เพราะว่าดูแล้วว่าแอนก็คงเคยเจอกันแล้วเคยคุยกันนะเนาะก็บอกว่า
่ อ๋อ
มันแก่เกินที่จะมีแล้วพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงจะไม่มีเบบีแล้วแต่ว่าแต่งอะอยากให้แต่ง
อืม อืม ใช่ไหมอยากให้แต่งนะคะเขาก็ว่าพี่แอนทองประสมนะคะ ประกาศชัดนะคะ ไม่คิดจะแต่งงานแจงเหตุเลยวัยแล้วไม่คิดเรื่องนี้แล้วค่ะเขาพูดแบบนี้นะคะ ทุกวันนี้รัก happy ค่ะดีนะคะ มองพี่เอเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตไปแล้วค่ะ แล้วก็อนาคตตอบไม่ได้นะคะ ว่าจะมีพิธีอะไรหรือเปล่านะคะ พยายามทำทุกอย่างไปตามขั้นตอนที่ถูกต้องนะคะ ปัดมีเด็กมาตามจีบ แต่แค่แซวๆเองขำๆนะคะ หลังมีหนุ่มมาช่วยถ่ายรูปให้ขำๆฝากบอกแอปทัศนอย่าแย่งกงยูมั่นใจตนมาก่อนนะคะเผยทุกวันนี้พยายามให้พี่เอไว้ทรงผมเดียวกับกงยูแต่ฝ่ายชายไม่รู้ตัวค่ะ ไปดูคลิปได้เลยค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องแย่งกัน กงยูใช่ไหม คือ ชอบอ่ะ พอเขารู้ว่าเขาเปิด IG ปุ๊บกดเลยแอนว่าแอนเป็นรายแรกๆเลยอ่ะแอนมั่นใจว่ามาก่อนเพราะแอปเขาบอกเองว่าแอนมาก่อนแอนถึงเลียนแบบคุณเอเออย่าตัดผมสั้นเอต้องมีเนื้อผม เอต้องห้ามไดผมห้ามอะไรอย่างเงี้ยคือเรามีกงยูเป็นไอดอล ก็อยากจะแต่งให้คุณเอเหมือนที่สุดปั้นให้เขาเป็นกงยูซึ่งเขาไม่รู้หรอกนะเขาไม่รู้ตัว แต่เวลาตัดผมหรือให้ไว้เนื้อผมเนี่ยเขาก็จะถามว่าตัดได้ไหมบอกไม่ต้องไม่ต้องเอาไว้อย่างเงี้ยเราจะชอบให้มันเบาๆแอนก็พูดให้คะแนนตัวเองไปงั้นแหละคือจริงๆแล้ววันนั้นน่ะ เขาก็คงเห็นเราแบบเดินมาแอนกำลังเดินถ่ายดอกไม้อะไรเงี้ยแล้วเขาก็เดินมาผมถ่ายรูปให้ไหมครับอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจไปเองว่าเขาคงชอบอะไรเงี้ย
อา
แค่นั้นเองไม่มีอะไรไม่คิดไปเลย
รู้สึกไงเป็นอย่างนี้
ไม่แต่งแล้วบอกเลยตรงนี้ไม่แต่งแล้ว
ทำไมคะ
เพราะว่าไม่ทันแล้ว ไปเล่นตัวเยอะไปเขาเลยไม่ขอแล้วอะไรเงี้ย
หรือเราขอเขาดี
ไม่ได้สิ ทำให้เรื่องมันเงียบไปเลยดีกว่า ให้เรื่องมันเงียบไป
ก็คือคุยกันแล้ว
ก็คุยกันแล้วแหละว่าแบบก็เราก็คบกันไปแบบนี้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นห่วงเป็นใยกันไปดูแลกันไปอะไรเงี้ยอ๋อไม่รู้เลยอ่ะตรงนั้นไม่แน่ใจอันนี้ตอบไม่ได้อย่างที่บอกว่ามันจะมีไหมในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะแต่ตอนนี้ก็คือเหมือนแบบเขาเป็นพี่ชายเราเป็นเพื่อนเราเป็นคนในครอบครัวเราอะไรอย่างเงี้ย
อื
แต่คู่นี้เขาดูแลกันดีดูแลกันมาแบบว่านานแล้วนะคะและที่สำคัญนะคะเขารักกันมากค่ะ
ม ใช่ค่ะ ใช่
แล้วละครนะคะกรัดรักนะคะก็บอกได้เลยนะคะว่าพี่แอนเขาก็เล่นน่ารัก
ใช
กับน้องเจม่จินะคะอุ้ย
ใช่ค่ะ
ยังไงก็ลุ้นนะคะขอให้พี่เอขอแต่งงานเซอร์ไพรส์นะคะจัดเล็กๆก็ได้อบอุ่นอบอุ่นนะคะ
<laughs> อยากให้แต่งใช่ไหมคะคู่นี้น่ารักใช่ค่ะ
โอ้เราอยากให้แต่ง น่ารักจริงๆค่ะ